มาต่อนะคะในเรื่องสัญญากรวิทยาศาสตร์ทีเนี้ยมันก็เอาสัญญากรวิทยาศาสตร์เข้ามาประยุกต์ใช้แล้วเขาบอกว่า ให้หาผลลัพธ์ให้อยู่ในรูปสัญญากรวิทยาศาสตร์ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องรู้ก่อนว่าสัญญากรวิทยาศาสตร์มันเขียนให้อยู่ในรูป a คูณ 10 ยกกำลัง n ใช่ไหม เมื่อ a ต้องทำไมคะ a ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ 1 แต่น้อยกว่า 10 อันนั้นคือค่า a ถูกปะเพราะฉะนั้นเราก็จะมาคิด <coughs> อ่ะ ทีนี้มันขั้นด้วยเครื่องหมายหารนะคะ เครื่องหมายหารตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนคิดว่ามันมองยากนักเรียนก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ก็เป็น 50 คูณ 10 ยกกำลัง 8 ส่วนด้วย 2 คูณ 10 ยกกำลัง 3 ทีเนี้ยมันก็จะง่ายขึ้นแหละ จากนั้นนักเรียนจับคู่ ฐาน 10 คู่กับฐาน 10 เนาะ แล้วมันหารกันเดี๋ยวเราเอาเลขชี้กำลังไปลบ ทีนี้เอา 5 เนี่ย อ่ะ เอา 2 ไปตัด 50 ก็ได้เท่าไหร่คะ 25 เพราะฉะนั้นเขียนไปก่อนเลยก็เป็น 25 คูณ 10 ยกกำลัง 8 ลบ 3 เท่ากับ 25 คูณ 10 ยกกำลัง 5 แต่ทีนี้ 25 ยังไม่ใช่สัญญากรวิทยาศาสตร์ เราต้องเปลี่ยน 25 ให้อยู่ในรูปสัญญากรวิทยาศาสตร์ได้ 2.5 คูณ 10 ยกกำลัง 1 ถูกปะเลื่อนจุดไปด้านหน้า 1 ครั้ง คูณ 10 ยกกำลัง 5 จากนั้นฐานเหมือนกันคูณกันเอาเลขชี้กำลังไปบวกคู่เขียนผลลัพธ์เลยนะคะ เป็น 2.5 คูณ 10 ยกกำลัง 6 จบแล้วนี่คือคำตอบ เขาเว้นบรรทัดมาให้น้อยนิดนึงนะเรียนเขียนตัวเล็กๆนิดนึงนะคะ ต่อมาข้อนี้คูณ คูณเราก็คูณธรรมดานะคะ ก็เอาตัวเลขคูณ โอ้ย ก็เอาตัวเลขคูณกันก่อน ก็คือเอา 5.18 คูณ 2 ก่อน อ่ะ อันนี้ครูทดเลข อ่ะ ใส่ 6 ทด 1 2 1 2 ทด 1 เป็น 3 ใส่จุด 5 2 10 เพราะฉะนั้นมันได้ 10.36 <coughs> ไปทดมาข้างนอกเนาะ คูณกับ 10 ยกกำลัง 5 บวกกับลบ 9 ทันบอฐานเหมือนกันคูณกันเอาเลขชี้กำลังไปบวก โอเคไหม เท่ากับ 10.36 คูณ 10 ยกกำลังลบ 4 5 บวกกับลบ 9 ได้ลบ 4 จากนั้นตัวนี้ยังไม่ใช่สัญญากรวิทยาศาสตร์ เพราะว่ามันเกิน 10 ถูกปะ เราเลื่อนจุดไปด้านหน้า 1 จุด กลายเป็น 1.036 คูณ 10 ยกกำลัง 1 เลื่อนจุดไปด้านหน้าเลขชี้กำลังเป็นบวก คูณกับ 10 ยกกำลังลบ 4 ต่อมาฐานเหมือนกันคูณกันเอาเลขชี้กำลังไปบวกก็เป็น 1.036 คูณ 10 ยกกำลังลบ 3 1 บวกกับลบ 4 ได้ลบ 3 โอเคนะครูคิดครูเริ่มย่นแล้วนะคะ เพื่อให้มันไวขึ้น เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกหนึ่งข้อ ก็เอาตัวเลขมาทำไมกันก่อน มาคูณกัน ถูกปะ 1.4 1.4 คูณ 4 4 5 20 ใส่ 0 ทด 2 ใส่จุด 4 1 4 ทด 2 เป็น 6 เพราะฉะนั้นได้ 6 6.0 มันคือ 6 นะ ไม่ต้องเขียนนะคะ เขียนแค่ 6 ธรรมดา คูณ 10 ยกกำลัง ฐานเหมือนกัน คูณกัน เอาเลขชี้กำลังไปบวก ก็เป็นลบ 2 บวก 6 ทีนี้ 6 เท่ากับ 6 คูณ 10 ยกกำลังลบ 2 บวก 6 ได้ 4 6 ตัวนี้ก็คือมากกว่าหรือเท่ากับ 1 แต่น้อยกว่า 10 ใช้ได้แล้ว แปลว่ามันอยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์อยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องแก้อะไร ต่อมาข้อนี้ ข้อนี้ให้นักเรียนเปลี่ยนเครื่องหมายเป็นเครื่องหมาย คูณ แป๊บนึงนะคะ ให้เปลี่ยนเครื่องหมายนิดนึง เอาเป็นเครื่องหมายคูณ โอ้ย เป็นเครื่องหมายคูณ เครื่องหมายคูณ อ่ะ เครื่องหมายคูณ เปลี่ยนเป็นคูณนะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะทำข้อ 9 ให้ดูอีกหนึ่งข้อ ข้อที่เหลือก็คือทำเองเนาะ ลองทำเองดูนะคะ ข้อที่ 9 ก็คือมันคือ 0.0006 ทั้งหมดยกกำลังสองถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องเปลี่ยนตัวในให้อยู่ในรูปสัญกรณ์ก่อนนะคะ และเดี๋ยวเราค่อยแจงกำลังสองไปที่หลัง เลื่อนจุดไปด้านหลัง 1 2 3 4 ก็กลายเป็น 6 คูณ 10 ยกกำลังลบ 4 ทั้งหมดยกกำลังสอง เห็นไหม เลขชี้กำลังซ้อนกัน ให้เอาเลขชี้กำลังไปคูณ แต่ทีเนี้ย 6 เฉยๆ คือ 6 ยกกำลัง 1 เราต้องแจง 2 เข้าไปคูณเลขชี้กำลังทุกตัวก่อน ก็จะได้อะไรคะ 6 ยกกำลัง 1 คูณ 2 คูณกับ 10 ยกกำลังลบ 4 คูณกับ 2 เท่ากับ 6 ยกกำลัง 2 คูณ 10 ยกกำลังลบ 8 ทีนี้ 6 ยกกำลังสองมันได้เท่าไหร่คะ 6 ยกกำลังสองมันคือ 36 ถูกปะ36 คูณ 10 ยกกำลังลบ8 36 ตัวนี้เป็นสัญญากรวิทยาศาสตร์หรือยัง ยังมันเกิน 10 ไปไกลมาก เพราะฉะนั้นเราเลื่อนจุดค่ะ จุดอยู่ด้านหลังเลื่อนไปด้านหน้าเป็น 3.6 คูณ 10 ยกกำลัง 1 เลื่อนไปด้านหน้า 1 ครั้ง คูณ 10 ยกกำลังลบ 8 เท่ากับ เดี๋ยวนะ ฐานเหมือนกันคูณกันเอาเลขชี้กำลังไปบวกได้ 3.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ 7 ลบ 7 มาจาก 1 บวกกับลบ 8 1 บวกลบ 8 ได้ลบ 7เพราะฉะนั้นเขียนให้อยู่ในรูปนี้ เดี๋ยวครูขออนุญาตย้ายตรงนี้นิดนึง แป๊บนึงนะคะ เพราะฉะนั้นข้ออื่นลองทำเองดูนะคะ